แม่มาแล้ว ข่าวไอทีมาส่งแล้วเหรอ ข่าวไอที
วันนี้ไม่มีข่าวไอทีนะลูก แต่แดนข่าวไอทีมาแล้วจ้า
อย่างที่คุณเห็นบ้านเรามีกันอยู่สามคนแม่ลูก แม่เก็บขยะขายและรับจ้างทั่วไป หนังสือพิมพ์เก่าๆที่แม่เก็บได้เป็นแหล่งข่าวไอทีชั้นเยี่ยมที่หนูและน้องให้ความสนใจ แม่เป็นนักประดิษฐ์ สิ่งไหนที่บ้านคนอื่นมีบ้านเราก็มี แม่ทำโทรศัพท์ใหม่ให้แล้ว บ้านเราไม่มีไฟฟ้าใช้ แต่ดูดิจิตอลทีวีได้ แม่สอนว่าสิ่งที่มีค่าที่สุดคือความรู้ แต่สิ่งที่มีค่ามากกว่า คือความรู้บวกจินตนาการ
สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน นักเรียนทุกคนทราบไหมคะว่ามีนักเรียนในชั้นเรียนเรา ได้รับทุนการศึกษาจากการเรียนความด้วยนะคะ นักเรียนทราบไหมคะว่าเป็นใคร
ฮะ เรื่องราวเกิดขึ้นในอนาคต หนึ่งร้อย ปีข้างหน้า ด้วยหุ่นยนต์กู้โลก อาร์ ที หกร้อย ที่มนุษย์คิดค้นขึ้น ในโครงการ New Land School Dog Robot หุ่นยนต์รักษาความปลอดภัย สุดยอด ชิโร่แมทแม่บ้านรักความสะอาด Bus Machine ยานรับส่งนักเรียน อาหารมีให้เลือกมากมาย เพียงแค่ตัดแล้วสแกน ศึกษาตำราประวัติศาสตร์ในรูปแบบเก้ามิติ หุ่นยนต์พยาบาลประจำห้อง วินเดลหุ่นดูดสาร ซี เอฟ ซี แปลงเป็นออกซิเจน ถ้ายังจำกระดาษจรวดได้มันจะกลับมาในรูปแบบดิจิตอล บันทึกจากการสอนของครูมีให้ดูทุกวัน
ประเทศไทยของเรานะคะ ส่วนตรงจุดนี้นะคะ
ในด้านภูมิศาสตร์และเศรษฐกิจพอเพียง
ขอเสียงตบมือให้เพื่อนด้วยค่ะ
แม่หนูมีอะไรจะให้
หนูสองคนหลับตาสิลูก แม่เชื่อว่าตราบใดที่เรายังมีมือสองมืออยู่ เราก็จะสามารถสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆให้ตัวเราเองได้
หนูรักแม่ค่ะ